ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ผมเกเดียนนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวปืนของไอเกมนี้ทุกเกมของทุกอันนะครับ โดยเราจะแบ่งเป็น2โหมดคือโหมด อาวุธทันสมัยกับอาวุธโบราณนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ แต่เราจะใช้แค่อาวุธหลักเท่านั้น เราจะไม่ใช้อาวุธรอง อันแรกลูกซองมี2นัด นี่ครับ1 2แล้วก็ reload แล้วก็ยิงต่อได้ ก็บอกต่อไป ขาก็แปะ เพราะฉะนั้น อันนี้มี รูปแบบพิเศษ ก็คือการชาร์จ การชาร์จต้องคลิกขวาแบบนี้ คล้ายๆบันไซแล้วก็ปึ้ง หนึ่ง มี5นัดนะครับ ก็ต้องโหลด การโหลดถือว่าใช้เวลานานพอสมควร นะฮะ ใครเข้ามา อันต่อไปดีก็ ปืนพก ไกลมาก ปืนพก มี7นัด มี7นัด รีโหลด ไวมาก แล้วก็ยิงต่อได้ อาวุธที่ต่อไป AK-47 อาวุธนี้ไม่ต้องพูดอะไรมาก สัตว์นัว โหลดไว โคตรสุดยอดอาวุธ อันต่อไป ปืนลูกซอง แบบปั๊ม การรีโหลดก็ถือว่าใช้เวลานานพอสมควร อันต่อไปสปา12 8นัดนะฮะ อันนี้มี8นัด ยิงไปเรื่อยๆ หมดแม็กก็ใช้เวลาโหลด นะฮะ ก็น่าจะนานอยู่8นัด ปืน M16 ปืนสมัยสงครามเวียดนาม คล้ายๆ AK แต่ว่าคุณภาพ กากกว่านิดหน่อย โหลดเสร็จก็ยิงต่อได้เลยไม่มีปัญหา ต่อมาปืนที่แปลไทยได้แปลกมาก สิงหาคม เสียงหายหมดเลย reload เร็วใช้ได้ อันต่อไป Super Shotgun Super Shotgun ยิงนัดเดียว2อันแสดงว่ายิงได้นัดเดียวแต่ด้วยพลังดีดอันแสนมหาศาลทำให้สามารถกำจัดได้หลายตัว ละมั้ง โอ้โหกำจัดได้ตัวเดียว แถมมุมมองแม่งเสือกยากอีก อันต่อไปโค ปืนของตำรวจสมัยโบราณ มี6นัด headshot ได้ ปืนนี้เน้นความเท่ โหลดช้าไว้ก่อนความเท่ไว้ก่อนอะ การโหลดไว้ที่หลัง แถมยิงเร็วระดับโคตร ต่อมาปืนพก คล้ายๆโค คล้ายๆโคตรแต่ว่ามีนัดน่าจะ แต่ว่าเล็กกว่า การโหลดก็ ง่าย และรวดเร็วกว่า ใช้เสร็จก็ยิงต่อได้ โหลดได้แค่แป๊บเดียวไม่ต้องใช้ S1 ปืนนี้30นัด ถ้าหมดแม็กก็ได้ประมาณ 3-4 ตัวแค่นั้น แต่แลกมากับการที่โหลดโคตรไว อันต่อไป ก๊อก18ถือว่าเป็นปืนที่โคตรโกงอันนึงเพราะใช้2กระบอกพร้อมกัน แต่การโหลด ก็ถือว่าระดับปานกลาง แล้วก็แลกกับความคุ้ม ก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เพราะว่า damage มันเบามาก ต่อไป Hunter scope สูง แต่ไม่สามารถจัดการกับซอมบี้ในระยะไกลได้ การดาวน์โหลดก็ถือว่าใช้เวลานิดหน่อย อันต่อไป MG42 ปืนที่เป็นปืนที่ magazine เยอะที่สุดและใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา วิธีโหลดก็สั้น อันต่อไป ก๊อก19ปืนนี้ขึ้นชื่อเรื่องความเบสิก และโหลดสั้น เป็นปืนพื้นฐานที่ทุกคนควรจะมี ต่อไปปืนที่ชื่อว่ารอยแผลเป็น ปืนที่น่าจะเคยอยู่ในสงครามอิรัก โดดเข้าไป ต่อไป ปืนที่อยู่ใน Garry's Mod ไม่ต้องทำอะไร ยิงหนึ่งที ตายเรียบร้อย โคตรสุดยอด เอาไปเลย10เต็ม10ต่อไปเป็นอาวุธประเภทที่2อาวุธประเภทโคตรพ่อโคตรแม่โบราณ อันแรก musket โหลดนานแต่แลกกับแรงดีดมหาศาล อันที่2 blunderbuss ปืนลูกซองในยุคนโปเลียน แรงดีดอมหาศาลสามารถกำจัดศัตรูได้มากมาย และนี่ก็คืออาวุธที่โหลดเร็วกว่า musket อันต่อมาอันนี้จะไม่ได้อยู่ในชนิด อันนี้จะเป็นอยู่ในกลุ่มโบราณ แต่ว่าไออาวุธพิเศษนี้ เป็นปืนอาวุธประเภทโบราณ flintlock อาวุธอันนี้เป็นอาวุธของ officer ในสมัยยุคนโปเลียน แต่เกมนี้เน้นเรื่องการควงไม่สนอะไรแล้วสนควง ง่ายๆคือครึ่งหนึ่งของการโหลดปืนมีแต่การควงประมาณ3 ใน 4คือการควงแบบเนี้ย ควงอยู่นั่นแหละ ตาย โอเคก็ขอจบ คลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ